The Spook Mistake ตอนความผิดพลาดของหมอผี บทที่ ยี่สิบสอง ทวนเข็มนาฬิกา เราไปถึงอ่าวเฮส ซึ่งต้องรออยู่หลายชั่วโมงกว่ากระแสน้ำจะลด แต่การมีนักเดินทาง หกเจ็ด คนเป็นเพื่อน โดยมีรถม้าสองคันกับคนนำทาง ทำให้เราข้ามอ่าวทรายไปได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย หลังจากขึ้นเนินไปอย่างมั่นคง เราก็มาถึงถ้ำของนักพรตก่อนค่ำ ในถ้ำเงียบสนิท จัดแอดคินนั่งขัดสมาธิอยู่หน้ากองไฟ เขาหลับตาและดูเหมือนแทบจะไม่หายใจเลย อาจารย์ผมเดินนำเข้าไปข้างในอย่างเงียบๆ จนแทบจะย่อง จนกระทั่งประจันหน้ากับนักพรตอยู่ตรงข้ามกองไฟ ข้าขอโทษที่มารบกวนนะ คุณแอดคิน เขากล่าวอย่างสุภาพ ข้าเชื่อว่าท่านรู้จักบิลอาร์คไลท์คนที่เพิ่งมาหาท่านเร็วๆนี้ดี ข้าคือจอห์นเกกอรี่ เขาเคยเป็นลูกศิษย์ข้า บิลหายตัวไป ข้าอยากให้ท่านช่วยตามหาเขาที เขาถูกแม่มดน้ำจับตัวไป แต่เชื่อว่าเขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่ นักพรตไม่สนใจหรือรับฟังหมอผีอยู่ชั่วครู่ เขากำลังหลับลึกหรือเข้าสมาธิอยู่หรือเปล่า อาจารย์ผมหยิบเหรียญเงินออกมาจากกระเป๋ากางเกงและยื่นให้ ข้าจะจ่ายให้ท่านแน่นอน เท่านี้พอไหม นักพรตลืมตา ดวงตาเขาสดใสตื่นตัว และกวาดตามองหมอผี อลิสและผมอย่างรวดเร็ว ก่อนจะหันมาจ้องอาจารย์อย่างแน่วแน่ เก็บเงินของเจ้าไว้ซะ จอห์นเกกอรี่ เขาตอบ ข้าไม่จำเป็นต้องใช้หรอก ตอนข้ามอ่าวนี้คราวหน้า เอามันให้คนนำทางก็แล้วกัน บอกเขาว่าเป็นค่าช่วยเหลือคนหลงทาง หรือเอาไว้ช่วยเหลือครอบครัวของเหยื่อที่จมน้ำตอนพยายามจะข้ามอ่าว ได้ ข้าจะทำตามนั้น หมอผีกล่าว ตกลงท่านจะช่วยใช่ไหม ข้าจะทำเต็มที่ ในระยะทางขนาดนี้แทบจะบอกไม่ได้เลย ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือตายแล้ว แต่ถ้าเขาทิ้งของใช้อะไรเอาไว้ ข้าจะหาเจอ เจ้ามีแผนที่ไหม หรือของอะไรก็ได้ที่เป็นของเขาน่ะ อาจารย์ผมล้วงเข้าไปในถุง หยิบแผนที่ออกมาคลี่ออกอย่างระมัดระวัง แล้วกางบนพื้นข้างๆกองไฟ แผนที่นั้นเก่าและชำรุดกว่าแผนที่ของบิลอาร์คไลท์มาก แต่เป็นพื้นที่แห่งเดียวกัน นักพรตสบตาผมแล้วยิ้ม โทมัส ไม่ว่าจะรอดหรือตาย คนย่อมหาง่ายกว่าแม่มดอยู่แล้ว หมอผีล้วงกระเป๋าหยิบเอาแหวนทองออกมา นี่เป็นของแม่บิลเขากล่าว มันเป็นแหวนแต่งงานของนาง นางถอดมันออกก่อนตายและทิ้งไว้ให้บิลพร้อมจดหมายที่บอกว่านางรักบิลมากแค่ไหน มันเป็นสมบัติที่มีค่าที่สุดของเขาแต่เขาสวมมันแค่ปีละสองครั้ง ในวันครบรอบการตายของนางกับวันเกิดนางเท่านั้น ผมนึกขึ้นได้ทันทีว่ามันเป็นแหวนทองที่ผมเห็นบนโลงแม่เขา หมอผีต้องเอามันมาจากห้องอาร์คไลเพื่อจุดประสงค์นี้แน่ ถ้าเขาเคยสวมก็ถือว่าใช้ได้ จัดแอดคินกล่าวพลางลุกขึ้นยืน เขาผูกเชือกกับแหวนห้อยเหนือแผนที่แล้วขยับเป็นจังหวะจากขวาไปซ้าย การขยับแต่ละครั้งจะพาเขาขึ้นเหนือไปเรื่อยๆเราดูกันอย่างเงียบๆเขาพิถีพิถันมากจึงใช้เวลานาน ในที่สุดเมื่อมาถึงบริเวณทะเลสาบไม่นาน มือเขาก็กระตุก เขาขยับลงล่างอีกนิดและกวาดมือซ้ำจนกระทั่งมือเขากระตุกอีกครั้งตรงตำแหน่งเดิม มันอยู่ห่างจากทะเลสาบโคนิสตันไปทางตะวันออกประมาณห้าไมล์ บริเวณหนองน้ำใหญ่ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าทะเลสาบที่อยู่ข้างกันมาก เขาอยู่ที่ไหนสักแห่งบนเกาะนี้แหละ นักพรตกล่าวพลางใช้นิ้วชี้ระบุตำแหน่ง หมอผีจ้องเข้าไปใกล้ๆ เกาะแบลเขากล่าว ข้าไม่เคยไปที่นั่นมาก่อนเลย ท่านพอรู้เกี่ยวกับเกาะนั้นบ้างไหม ข้าเคยเดินทางผ่านไปที่นั่นสองสามครั้ง นักพรตตอบ เมื่อหลายปีก่อนเกิดการฆาตกรรมห่างจากเกาะนี้ไปทางใต้ประมาณหนึ่งไมล์ ศึกชิงนางน่ะ เหยื่อถูกผูกไว้กับหินและถ่วงน้ำในทะเลสาบ ข้าค้นหาจนเจอศพ ส่วนเกาะนั่นไม่มีคนเดินทางไปมานานแล้ว มันมีชื่อเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีผีสิงเหรอ หมอผีถาม จัดใส่หน้า ข้าไม่รู้แต่ชาวบ้านจะอยู่ห่างๆและไม่ย่างไกลเข้าไปหลังฟ้ามืดเด็ดขาด มีต้นไม้ขึ้นหนามาก และมีปราสาทน้อยซ่อนอยู่ในป่าแต่มันร้างนะ เจ้าน่าจะเจออาร์คไลท์ที่นั่น ปราสาทน้อยคืออะไรเหรอครับผมถาม มันคืออาคารหรูหราหลังเล็กๆไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการใช้ชัดเจนนะเจ้าหนุ่ม หมอผีตอบ บางครั้งคนก็สร้างกันเป็นหอคอยหรือปราสาท อาคารพวกนี้มีไว้ดูไม่ใช่อยู่อาศัย นั่นคือที่มาของชื่อมัน มันคือความโง่เขลาที่สร้างขึ้น โดยคนที่ไม่ต้องกังวลเรื่องทำงานเลี้ยงปากท้อง คนที่มีเวลาเหลือเฟือและมีเงินมากกว่าสมอง นั่นละคือที่ที่บิลอาร์คไหลอยู่ นักพรตยืนยัน แต่จะยังอยู่หรือตายไปแล้วข้ายืนยันไม่ได้ เราจะไปเกาะนั้นได้ยังไง หมอผีถามพลางพับแผนที่ ไปได้ยาก จัดตอบพร้อมส่ายหน้า ถึงจะมีคนพายเรือรับจ้างพานักเดินทางข้ามทะเลสาบแต่ก็มีน้อยรายที่จะยอมไปที่นั่น อืม ยังไงเราก็ต้องลองดู หมอผีกล่าว ขอบคุณท่านมากที่ช่วยคุณแอดคิน ข้าจะเอาเงินให้คนนำทางเอาไว้ช่วยคนที่สูญเสียญาติแน่นอน งั้นข้าก็ดีใจเสียยิ่งกว่าที่ได้ช่วย นักพรตกล่าว คืนนี้เจ้าจะพักที่นี่ก่อนก็ได้นะ จะกินอาหารด้วยก็ได้ ข้าไม่มีอะไรมากนัก มีแต่ซุป หมอผีกับผมปฏิเสธอาหาร เพราะเราต้องรับมือกับอำนาจมืด แต่ผมแปลกใจที่อลิสปฏิเสธเหมือนกันอีก ปกติเธอจะเจริญอาหารอย่างคนสุขภาพดี และมักจะกินให้อิ่มท้องเสมอ กระนั้นผมก็ไม่พูดอะไร ไม่นานแล้วก็นอนพักผ่อนอย่างสบายข้างกองไฟของนักพรตในคืนนั้น ผมตื่นขึ้นประมาณตีสี่และเห็นอลิสมองผ่านกองไฟถ่านแดงมาที่ผม หมอผีกำลังนอนหลับ เขาหายใจลึกและช้า ส่วนนักพรตนั่งอยู่ในท่าเดิมเหมือนเคย ตาปิดสนิท หัวค้อมต่ำ แต่ยากที่จะบอกว่าเขากำลังหลับอยู่หรือเปล่า เธอหลับลึกมากเลยนะทอม อลิสกล่าว ตาเธอเบิกกว้างและจริงจัง ฉันนั่งจ้องเธอมาได้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว คนส่วนใหญ่จะตื่นภายในสองนาทีนะ ฉันเลือกตื่นได้ทุกเวลานั่นแหละ ผมบอกเธอพร้อมรอยยิ้ม ปกติฉันจะตื่นถ้ามีภัยร้ายเข้ามา แต่เธอไม่ได้เป็นภัยร้ายอะไรนี่นา เธออยากให้ฉันตื่นเหรอ ทำไมล่ะ อลิสยักไหล่ ฉันนอนไม่หลับ เลยอยากคุยด้วยก็เท่านั้น เธอกล่าว เธอไม่เป็นอะไรนะ ผมถาม เธอไม่กินมื้อเย็น มันไม่เหมือนเธอเลย ฉันไม่เป็นอะไรหรอก เธอตอบเบาๆ เธอต้องกินอะไรบ้างนะ ผมกล่าว เธอเองก็ไม่ได้กินอะไรเลยไม่ใช่เหรอ แค่ชีสเหม็นๆของตาแก่เกเกอรี่นิดเดียวไม่ได้ทำให้เนื้อหุ้มกระดูกของเธอเพิ่มขึ้นมาหรอก เรามีเหตุผลต้องทำอย่างนั้น อลิส อีกไม่นานเราจะเผชิญหน้ากับอำนาจมืด การอดอาหารจะช่วยเราได้ มันช่วยได้จริงๆ แต่เธอต้องกินอะไรรองท้องไว้บ้าง ตอนนี้เธอไม่ได้กินอะไรเลยมาเกือบวันแล้วนะ ช่างฉันเถอะทอม มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอ ต้องเกี่ยวสิ ฉันเป็นห่วงเธอ ฉันไม่อยากเห็นเธอป่วย ฉันก็มีเหตุผลเหมือนกันที่ทำอย่างนี้ ไม่ใช่หมอผีกับลูกศิษย์เท่านั้นหรอกนะที่อดอาหารได้ ฉันกำลังจะอดอาหารไปสามวันเหมือนกัน ฉันกำลังทำตามสิ่งที่ปาเลซี่สอน เธอเคยทำอย่างนี้ตอนต้องการสร้างพลัง มันเป็นขั้นตอนแรกที่จะใช้สยบซาตานได้ แล้วไงต่อล่ะอลิส เธอจะทำอะไรต่อ ใช้มนต์มืดอีกอย่างนั้นเหรอ ถ้าทำอย่างนั้นเธอก็จะไม่ต่างอะไรกับศัตรูที่เราเจอเลยนะ เธอจะกลายเป็นแม่มดเต็มตัว เลิกซะตอนนี้เลยเธอ ในตอนที่เธอยังทำได้ แล้วก็เลิกดึงฉันเข้าไปเกี่ยวด้วย เธอได้ยินสิ่งที่คุณเกกอรี่พูดแล้วนี่ สิ่งที่ซาตานปรารถนาที่สุดคือชักนำให้ฉันเข้าสู่โลกมืด ไม่นะทอม ไม่ยุติธรรมเลย ฉันไม่ใช่แม่มด แล้วก็ไม่มีวันเป็นด้วย จริงอยู่ว่าฉันกำลังใช้มนต์ดำ แต่ฉันไม่ได้กำลังพาเธอสู่โลกมืด ฉันแค่ทำในสิ่งที่แม่เธอบอกให้ฉันทำต่างหาก ไม่ แม่ไม่ได้บอกให้เธอทำอย่างนั้นแน่ เธอไม่รู้หรอกว่าตัวเองคิดผิดขนาดไหนทอม ใช้อะไรก็ได้ใช้วิธีไหนก็ได้เธอบอกฉันอย่างนี้ ทำทุกอย่างที่เธอทำได้เพื่อปกป้องเขา ไม่เข้าใจเหรอทอมนั่นคือเหตุผลที่ฉันมาที่นี่ฉันใช้มนต์มืดต้านอำนาจมืดเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะอยู่รอดไงล่ะ ผมอึ้งไปกับคำพูดของเธอและไม่รู้ว่าจะตอบกลับอย่างไร แต่อลิสไม่ใช่คนโกหก เรื่องนี้ผมแน่ใจ แม่บอกเธอให้ทำแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมถามเบาๆ ตอนฉันอยู่กับครอบครัวเธอเมื่อปีที่แล้วตอนเราสู้กับแม่ชีมันคินด้วยกันตั้งแต่นั้นมาเธอคุยกับฉันแค่ครั้งเดียวตอนเราอยู่ในเพนเดิลช่วงหน้าร้อนเธอคุยกับฉันผ่านกระจก ผมจ้องอลิสอย่างตื่นตะลึง ผมไม่ได้ติดต่อแม่เลยตั้งแต่ต้นฤดูใบไม้ผลิ ตอนที่แม่เดินทางไปกรีก แต่แม่กลับคุยกับอลิสแถมยังใช้กระจกอีกด้วย แม่พูดกับเธอว่ายังไงอลิส แม่มีเรื่องเร่งด่วนอะไรถึงต้องพูดกับเธอผ่านกระจก ผมถาม ก็เหมือนที่ฉันบอกนั่นแหละมันเป็นตอนที่เราอยู่เพนเดิลเวลานั้นกลุ่มแม่มดเตรียมพร้อมจะเปิดประตูกาลเวลาปลดปล่อยซาตานให้เข้ามาในโลกแม่ของเธอบอกว่าเธอกำลังเจอภัยครั้งใหญ่ และถึงเวลาที่ฉันต้องเตรียมพร้อมปกป้องเธอแล้วตั้งแต่นั้นมาฉันก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่มันไม่ง่ายเลย ผมเลือบมองหมอผีจากนั้นลดเสียงต่ำลงว่า ถ้าหมอผีรู้ว่าเธอกำลังทำอะไร เขาไล่เธอไปแน่ระวังตัวด้วยนะอลิสผมมันอาจเป็นไปได้ เขากังวลเรื่องเราไปแล้วเพราะเราใช้กระจกอย่าเปิดโอกาสให้เขาหาเรื่องไล่เธอไปแม้แต่นิดเดียวเลยได้โปรดอลิสพยักหน้าเราไม่พูดอะไรกันอยู่นาน เพียงแค่นั่งจ้องกองไฟถ่านแดงเท่านั้น ผ่านไปสักพัก ผมก็สังเกตเห็นนักพรตมองมาที่ผม ผมมองเขากลับสายตาเราประสานกันเขาไม่กระพริบตาเลย ผมรู้สึกอายจึงถามเขาขึ้นว่า คุณเรียนรู้เรื่องการเสี่ยงทายได้ยังไงครับคุณแอดคิน นกต้องเรียนรู้การสร้างรังหรือไม่ แมงมุมต้องเรียนการชักใยหรือเปล่าล่ะ ข้าเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์นี้โทมัส พ่อข้าก็มีพรสวรรค์นี้ปู่ข้าก็เช่นกันมันเหมือนจะสืบต่อในตระกูลแต่ไม่ใช่แค่ความสามารถในการหาแหล่งน้ำหรือคนหายเท่านั้นหรอกนะ มันทำให้เราบอกเรื่องราวเกี่ยวกับผู้คนได้ด้วย เช่นพวกเขามาจากไหน มีครอบครัวอย่างไร เจ้าอยากให้ข้าแสดงให้เจ้าดูไหมล่ะ ผมไม่แน่ใจและไม่รู้ว่าจะได้ยินอะไร แต่ก่อนที่ผมจะตอบนักพรตก็ยืนขึ้นและเดินอ้อมกองไฟตรงมาที่ผม โดยหยิบเชือกออกมาจากกระเป๋าด้วยเขาผูกเชือกกับคริสตัลชิ้นเล็กๆแล้วถือไว้เหนือหัวผม มันเริ่มหมุนตามเข็มนาฬิกาอย่างช้าๆเจ้ามาจากครอบครัวที่ดีโทมัส เรื่องนี้ชัดเจน เจ้ามีแม่กับพี่ชายที่รักเจ้า พี่เจ้าบางคนแยกตัวออกไป แต่ไม่นานพวกเจ้าจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ข้าเห็นการรวมตัวของครอบครัวใหญ่ เป็นการรวมตัวที่มีความสำคัญมาก งั้นก็ดีสิครับผมกล่าว แม่ผมจากไปไกล และผมไม่ได้เจอพี่ชายอีกสี่คนมาตั้งสามปีแล้ว ผมเหลือบมองหมอผีดีใจที่เขายังหลับอยู่เพราะเขาอาจจะหงุดหงิดที่จู่ๆนักพรตคนนี้ก็เข้ามาทายอนาคตผม ตอนนี้จัดแอดคินผละจากผมแล้วเข้าไปหาอลิส เธอสะดุ้งตัวเมื่อเขาถือปลายเชือกไว้เหนือหัวเธอ มันเริ่มหมุนแต่เป็นในทิศทางตรงกันข้าม มันหมุนทวนเข็มนาฬิกา ข้ารู้สึกเจ็บปวดที่จะต้องพูดนะยายหนู นักพรตกล่าว แต่เจ้ามาจากครอบครัวที่เลวร้ายในตระกูลแม่มด เรื่องนั้นใครๆก็รู้อลิสคำรามตอบ มีแย่กว่านั้นอีก นักพรตกล่าว เจ้าจะได้รวมตัวกับพวกเขาอีกครั้ง พร้อมกับพ่อของเจ้าที่รักเจ้ามาก เจ้าเป็นคนพิเศษของเขา เป็นลูกสาวคนพิเศษอลิสลุกพรวดขึ้นยืนตาแดงก่ำด้วยความโกรธเธอยกมือขึ้น ชั่วขณะนั้นผมคิดว่าเธอจะข่วนนักพรตหรือตบหน้าเขา พ่อฉันตายและถูกฝังไปแล้วเขาอยู่ใต้ดินเย็นเฉียบมาหลายปีแล้ว เธอสวนกลับ แล้วคุณพูดพร่ำอะไรจะบอกว่าอีกไม่นานฉันก็จะตายเหมือนกันงั้นเหรอไม่สุภาพเลยที่เที่ยวพูดกับใครอย่างนี้ พูดจบเธอก็ออกจากถ้ำ ผมหันเตรียมจะตามไป แต่จัดแอดคินเข้ามาวางมือบนไหล่ผมเสียก่อน ปล่อยเธอไปเถอะโทมัส เขากล่าวพลางส่ายหน้าอย่างเศร้าๆเจ้าสองคนไปด้วยกันไม่ได้หรอก เจ้าไม่เห็นหรือว่าเชือกหมุนรอบตัวพวกเจ้าคนละทิศ ผมพยักหน้า ตามเข็มกับทวนเข็มนาฬิกา สว่างกับมืด ดีกับชั่ว ข้าเห็นสิ่งที่ข้าทำนาย และข้าเสียใจที่จะต้องบอกว่ามันคือความจริง ไม่เพียงแค่นั้นข้าเผลอได้ยินสิ่งที่พวกเจ้าคุยกันบางส่วน ใครก็ตามที่พร้อมจะใช้มนต์มืดแบบนั้นเชื่อถือไม่ได้หรอก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็เถอะ แกะจะนั่งอยู่ข้างๆหมาป่าที่ยังปลอดภัยงั้นหรือ กระต่ายจะเป็นเพื่อนกับพังพรได้หรือไม่ จงระวังตัวให้ดี ไม่เช่นนั้นเธอจะดึงเจ้าตามไปกับเธอด้วย หรือไม่ก็ปล่อยเธอไปซะ แล้วหาเพื่อนใหม่แต่จะเป็นอลิสไม่ได้ ผมเดินออกมาตามเธอแต่เธอหายเข้าไปในความมืดแล้ว ผมรอที่ปากถ้ำจนกระทั่งเธอกลับมาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นหนึ่งชั่วโมง เธอไม่ได้พูดหรือถอยหนีตอนผมเข้าไปใกล้ แต่ผมบอกได้เลยว่าเธอเพิ่งร้องไห้มา